ในโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ เหตุการณ์เหนือธรรมชาติได้ทิ้งรอยแผลแห่งความหวาดกลัวในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ตั้งแต่เสียงฝีเท้าลึกลับในยามค่ำคืน เงาที่เคลื่อนไหวในความมืด ไปจนถึงพลังงานชั่วร้ายที่ครอบงำจิตใจและร่างกาย เหตุการณ์เหล่านี้ไม่เพียงสร้างความหวาดผวา แต่ยังเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ที่ต้องเผชิญหน้าด้วยความกลัวและความสูญเสีย ครอบครัวที่เคยสงบสุขต้องแตกสลาย บ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นสถานที่แห่งฝันร้าย ความศรัทธาของผู้คนถูกทดสอบด้วยพลังที่มองไม่เห็น ในจำนวนคดีนับไม่ถ้วนที่บันทึกไว้ คดีการหลอกหลอนในครอบครัวสเมิร์ลในเมืองเวสต์พิสตัน รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกาช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถือเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่สะเทือนขวัญที่สุด ด้วยเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่ท้าทายขอบเขตความเชื่อ กับคดีจริงที่ว่ากันว่าสะเทือนขวัญที่สุดคดีหนึ่งในอเมริกาและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟรนไชส์ภาพยนตร์ The Conjuring ถือกำเนิดขึ้น เมื่อพ่อแม่ลูกครอบครัวสเมิร์ลอ้างว่าบ้านของพวกเขาถูกวิญญาณร้ายคุกคามต่อเนื่อง จนชีวิตพังทลายและแตกสลาย เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างความตื่นตระหนกในชุมชน แต่ยังกลายเป็นบาดแผลทางสังคมที่เต็มไปด้วยคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่า นี่เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาของความกลัวกันแน่ นำไปสู่การปรากฏตัวของคู่สามีภรรยานักปราบผีที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เรื่องลี้ลับ นั่นคือเอ็ดและลอเรน วอร์เรน ผู้อุทิศชีวิตเพื่อเผชิญหน้ากับพลังมืด และปกป้องผู้บริสุทธิ์จากสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
The devil has come to Pennsylvania.
That thing in your attic is a demon. It's the first one that we ever encountered. We, we were young and, and we were scared and we almost lost our daughter. So we told ourselves that the risk was just too great. So we couldn't chance going back. So, yes. We ran away.
Well, take it as a good sign you're still here.
We're not leaving you.
It's been really fun to grow up, you know, through the decades and explore all these sensational cases.
It's November first, nineteen seventy-one, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-one.
Patrick Wilson และ Vera Farmiga กลับมารับบทเอ็ดและลอเรน วอร์เรนอีกครั้งใน The Conjuring Last Rites ซึ่งถือเป็นการปิดฉากการเดินทางกว่าทศวรรษของทั้งคู่ในแฟรนไชส์นี้ ที่ทั้งสองได้แสดงในภาพยนตร์หลักทั้ง สาม ภาคก่อนหน้านี้ และสร้างความผูกพันกับผู้ชมผ่านเคมีที่ลงตัว และการถ่ายทอดอารมณ์อันลึกซึ้งการแสดงของทั้งสองเน้นไปที่ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของเอ็ดและลอเรนขณะเผชิญหน้ากับคดีสุดท้าทายทั้งด้านร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะหลังจากที่เอ็ดวอร์เรนประสบภาวะหัวใจวายในภาคที่ สาม The Conjuring The Devil Made Me Do It มาในภาคที่ สี่ นี้ เรื่องราวจะแตกต่างจากภาคก่อนๆ เพราะได้กลับมานำเสนอเหตุการณ์ความหลอนที่เกิดขึ้นในบ้าน โดย The Conjuring Last Rites จะสำรวจความขัดแย้งภายในและความศรัทธาของครอบครัววอร์เรนส์จากการที่ปีศาจในเรื่องนี้มีความแค้นส่วนตัว ซึ่งเพิ่มความเข้มข้นให้กับการแสดงของนักแสดงนำทั้งสอง โดยผู้กำกับได้มุ่งมั่นที่จะทำให้ภาพยนตร์ภาคนี้เป็นที่น่าจดจำผ่านการผสมผสานความสยองเข้ากับความลึกซึ้งทางอารมณ์นั่นเอง
We've been waiting so patiently for you.
The Conjuring Last Rites เป็นผลงานการกำกับของ Michael Chaves ผู้เคยกำกับ The Conjuring The Devil Made Me Do It และ The Nun ทู โดยมี James Wan ผู้สร้างแฟรนไชส์และกำกับภาพยนตร์สองภาคแรกมาเป็นผู้อำนวยการสร้างและร่วมเขียนเรื่อง เพื่อสร้างเหตุการณ์ที่เคารพคดีจริง และเพิ่มความเข้มข้นให้เหมาะสมกับการเป็นบทสรุปของแฟรนไชส์นี้ การทำงานร่วมกันของ James Wan และผู้กำกับ Michael Chaves เน้นการรักษาเอกลักษณ์ของ The Conjuring ซึ่งผสมผสานความสยองแบบดั้งเดิมเข้ากับการเล่าเรื่องที่เน้นตัวละคร Michael Chaves ได้นำประสบการณ์จากการกำกับภาพยนตร์ในจักรวาล The Conjuring มาปรับใช้ โดยเฉพาะการสร้างความรู้สึกหวาดกลัว ผ่านการเล่าเรื่องที่ทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ทุกคำสาปทุกวิญญาณร้ายกำลังรอพิธีกรรมครั้งสุดท้ายใน The Conjuring Last Rites
And something's changed.